สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลูกหลานสี่สองแปดเก้า Channel ค่ะ กลับมาเจอกับพ่อแม่พี่น้องคือเก่าค่ะ พามาเบิงสวน ทุเรียนค่ะ สวนผสมผสานของน้ามีค่ะ มีทุเรียน มีกระท้อน กล้วยค่ะพ่อแม่พี่น้อง เป็นสวนอยู่ติดเขาเลยค่ะ ผสมผสานหลายอย่างนะคะ เพิ่นเฮ็ดหลายอย่างค่ะพี่น้อง มะละกงมะละกอมีเบิดทุกอย่างนะคะเนี่ย มาถามเพิ่นค่ะ ว่าเพิ่นมีตัวเด็ดตัวดีตัวใดงวดนี้ เพราะว่าเพิ่นเป็นคนฝันแม่นนะคะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เป็นกล้วยค่ะ กล้วย กล้วยงวงช้างเนาะผสมผสานหลายอย่างนะคะ มะยงชิดก็มี ส้มโอ บ่อดบ่อยากค่ะ บ้านเพิ่น สวนเพิ่น ขยันแรงเลยค่ะ มีเฮ็ดกิ่งพันธุ์ขายนำค่ะ เงาะ ส้มองส้มโอหยังมีเบิดบ้านเพิ่นเนาะ ทุเรียน ขยันแท้แหละคน เบิ่ง มะยงชิด ออกดอกแล้วค่ะ ต้นน้อยๆเห็นบ่ค่ะ พ่อแม่พี่น้อง ซูมให้เบิ่งค่ะ มะยงชิด ต้นน้อยๆเห็นบ่พี่น้อง มีดอกแล้วค่ะ เบิ่งกิ่งพันธุ์เพิ่นเฮ็ดไว้เนาะ ขายนำแล้วก็ปลูกเองนำพร้อมค่ะ เดี๋ยวมาสอบถามเพิ่นเบิ่งค่ะ ว่าเพิ่นมีตัวเด็ดตัวดีตัวใดสิให้งวดนี้ น้ามีหวัดดีจ้า
จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
<laughs> เฮ็ดหยังน้อเฮ็ดหยังอยู่นี่นะ
สวัสดีจ้า โอ้กำลังเหียดเสียบยอดขนุน
โอ
ที่เสีย้บยอดขนุนเปลี่ยนสภาพ
โอ้ยจั่งแม่นเพิ่น เอ่อ ขยันแท้พ่อแม่พี่น้อง
เออกำลังเหียดเสียบยอดขนุน
สุดยอดไปเลย เสียบ เสียบคือว่า
อ่ะ
ให้
เปลี่ยนต่างสายพันธุ์เปลี่ยนต่างสายพันธุ์คือว่าต้นต่อพันธุ์ปกติธรรมดาเฮาก็
อ๋อ จ้า
เอาไอ้ยอดที่ว่าพันธุ์ดีๆเอาที่เราต้องการก็มาเสียบ
อ๋อ มันก็จะแข็งแรงขึ้นโคนมันดีเนาะ
เพื่อ เออมันก็จะ ได้ตรงพันธุ์สายสายพันธุ์ที่เราเอาเอาต้นต่อที่เราต้องการสายพันธุ์มาที่ดี
จ้า จ้า โอ้ย เพิ่นเฮ็ดไว้สวนเพิ่นใหญ่คักพี่น้อง
เออเฮ็ดนำปลูกนำขายนำ
มีทุกสิ่งทุกอย่าง ชะองชะอมเต็มไปเบิด
เออมีหลายอย่าง
เดี๋ยวมื้อหลังสิมาถ่ายให้เพิ่นเบิ่ง สิ สิมาถ่ายให้เบิ่งค่ะว่าใหญ่ขนาดใดสวนเพิ่น
อ่า
ขยันเฮ็ดทุกมื้อค่ะ ขนงขนุนหยังมีเต็มไปเบิด
มีหลายอย่างมีขนุนมีกระท้อนมีทุเรียนมีหมากยงชิดห้ลายอย่าง
โอ ขายกิ่งพันธุ์นำค่ะ
เป็นส่วนผสเป็นส่วนผสม
จ้า สวนผสมผสาน
ขายกิ่งพันธุ์พร้อมปลูกพร้อมปลูกพร้อม
จ้า โอ้โฮ สุดยอดไปเลย น้ามีมีตัวเด็ดตัวดีอิหยังสิให้บ่น้องวดนี้
โอ้ก็ฝันดีอยู่เด้ล่ะ
ฝันดีอยู่ติ
เออก็ฝันดีอยู่เออ
อ้าวคันซั้นก็มีลุ้นติล่ะ <laughs> ฝันดี
เออเออลองลองเบิ่งเนาะเออหาที่มีโชคมีลาภมีดวงนำกัน
<laughs> อ้าว
เออ
ได้กินปีใหม่แท้ล่ะถ้าน้ามีเว้าจั่งซี้
เออก็ฝันอยู่เออฝันอยู่
จ้า
ก็ก็มั่นใจอยู่เด้ว่าสิลองลองเบิ่งอยู่ว่าสิเอาได้เพราะว่าช่วงปีใหม่
<laughs> โอ้ น้ามีเว้าจั่งซี้นี่แบบ
<laughs> เออ
ใจ
เออเออ
ฮึมๆขึ้นมาทันทีเลย
เออเออ
ตัวใดน้อ
ก็ลองเบิ่งเด้อลองเบิ่งลองเบิ่ง
ตัวใดครับ
เออเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าแล้วลองเบิ่ง
อ้าว
เออลองเบิ่งเด้อนี่มักมักอยาก
โอ๊ย ตรงใจเลย
เออเออเออหั่นล่ะลองเบิ่งเห็น
โอ๊ย น้ามี
ฝันจะจะก็ว่าฝันดีล่ะ
จ้า
เออว่าเราขนลุกเลยนะขนหัวลุกเลยนะอืม
โอ๊ย
คือที่ได้จับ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 จะดอกปีใหม่ทาขามาจัง <laughs> เออเด้อลองเบิ่งลองเบิ่ง
เอาละเอาละ ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ล่ะ โอ๊ย ขอบคุณค่ะขอบคุณที่ให้เป็นแนวทางเนาะ
เออลองเบิ่ง เออเออเออลองเบิ่งลองเบิ่ง
อือฮึ
ปีใหม่ครับมีโชคมีลาภกัน
จ้ะ ค่าได้ทำบุญปีใหม่นำกันเนาะ
เออจะได้ทำบุญทำทานได้แล้วยังได้ก็ได้มาเลี้ยงเจ้าที่กัน
จ้า
เพิ่นให้แล้วก็เดี๋ยวเลี้ยงเพิ่น
อืม
สมพรอยู่ดอกที่ทาเบิ่งทาทางปีใหม่แล้ว
โอ้ย ได้แท้พ่อแม่พี่น้อง ถ้าน้ามีเพิ่นเว้าจั่งซี้เนาะ
เออ
เพิ่นมั่นใจคัก
จะได้โชคได้ลาภจะได้ทำบุญทำทานให้เพิ่นกัน
จ้า
แต่งต่อกิ่ง
ชะอมก็เต็มไปเบิดเลยเนาะ สวนเพิ่นเนาะ
ชะอมกำลังแตกกำลังแตก
โอ้โฮ
ใบอ่อนเอยยอดอ่อนละ
ขยัน ขยันคัก
ชะอมปลูกง่าย
จ้า
แป๊บเดียวก็ได้
อืม ได้ขายได้กินพร้อมเนาะ
อืมได้ขายกินพร้อม
โดยเฉพาะกล้วยนี่เต็มสวนไปเบิดเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง
เออกล้วยเยอะกล้วยเยอะ
จ้า
กล้วยมีหลายกล้วยเด้อกล้วยทุกอย่างกล้วยโซกล้วยสวยงามก็มี
กล้วยงวงช้างก็มีค่ะเมื่อกี้เห็นอยู่
เออกล้วยเออ กล้วยงาช้างกล้วยไข่กล้วย
เออ กล้วยงาช้างจ้ะ
นาค
อืม
กล้วยเนื้อลูกแดงๆอ่ะก็มี มีมีนางมีทุกกล้วยมีครบกล้วยอ่ะกล้วยกล้วยกล้วยหินกล้วยใหญ่ๆก็มี
จ้ะ อ๋อ
<laughs> ตาที่มันจะบ่ไหวเลยกล้วยหิน
เอาคันซั้นถ้าไผแบบสนใจก็
เออ
สั่งน้ามีได้ไหม พวกกิ่งพันธุ์เนาะ
ได้สั่งได้เอออยากได้กิ่งพันธุ์นอกกล้วยนออย่างมีทุกอย่าง
อ๋อ ดีเลยดีเลยคันซั้นเดี๋ยว
เออ
ขึ้นเบอร์โทรน้ามีไว้หน้าจอแล้วเดี๋ยวไผ
ได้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 
อยากได้ก็โทรติดต่อกับน้ากับน้ากับน้ามีได้เลยเนาะ
ได้เลยได้เลย ได้เลย
โอเคเลยค่ะคันซั้นเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรน้ามีไว้ให้หน้าจอค่ะ
ได้ได้
ขอบคุณน้ามีหลาย ๆ ค่ะที่มาแบ่งปันแนวทางเนาะ
จ้าจ้าจ้า จ้าจ้าจ้า
เป็นสะพานบุญให้กับพ่อแม่พี่น้องทางบ้านเนาะ
จ้าจ้า
ขอบคุณค่ะ
จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ เอาละค่ะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นให้มาแล้วเด้อโชคหมานโชคหมานงวดนี้ อาจจะมีเสียงรบกวนเสียงรถผ่านไปผ่านมาเนาะบ้านเพิ่นอยู่ใกล้ถนนนำ <laughs> จ้ะ
แกทุกมือทั้งมือ
จ้ะ
คืนก็มีเด้อคืน
<laughs> อยากให้พ่อแม่พี่น้องถูกหวยร่ำรวยไปนำกันค่ะ เห็นนำบ่เห็นนำจั่งใดก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้ลูกหลาน สี่สองแปดเก้าแหน่เด้อ จะได้เป็นกำลังแรงใจ หาคลิปหาโตเด็ดโตดีมาฝากคือเก่าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ